สนับสนุนโดย บี ไอ Star บำรุงสายตา ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่งฮอดบ้าน ไม่ยังหน่อยนี่
อ้าว
ตำบักหุ่งอีกบ่
ตำบักหุ่งใส่เที่ยงนี่แหละเท้า
บ่มาเช้านี่ก็เห็นตำ
อ้าวเจ้าอยากกินหยังสนะ ข้อยสิไปซื้อมาให้
เอานี่เรื่องฟ้าเนี่ยเอา อันนี้เรื่องฟ้าอันนี้ก็ บี ไอ Star นี่เห็นบ่นี่ บัดมึงเจ้าของในเรื่องเจ้านั่น
โอ้
เห็นบ่
ของบุญมาพันดวงนี่บ่นี่
เออ ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ บำรุงเจ้าของอยู่เรื่อยๆตัวสุขภาพดีเด้
ว่า
เออ
มันสิได้ผู้งามอยู่เนาะเฒ่าเนาะ
เป็นยังกินเที่ยงเนี่ยก็
ว่าสิตำบักหุ่งนี่แล้ว
คือเห็นหมากหอยอยู่ในถังอยู่สั่นเก็บมาแต่ไส
ซื้อมาแต่ตลาดหมู่บ้านนี่เด้
บ่
เจ้าอยากกินอีหยังอีกสั่นปิ้งไก่อยู่บ่
เอามาต้มกินกับอันตำบักหุ่งนี่นะ
ก็เข้ากันแล้วแหละเฒ่าเออ
เนาะปิ้งไก่จวดๆจักโตนี่นะ
ปิ้งไก่
ไปซื้อเด้อ
ไก่เฮาก็หลายอยู่ตัวล่ะ
บ่บ่บ่ให้ขาไก่ไปซื้อตลาดมันบ่ทันกินดอก
เอ้า ซื้อตลาดพุ่นน่ะ
ตัวสิแล้วน่ะนะ
ได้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 
เออเว้ย
อยากหยังก็บอกเด้อ
โอ้คือมีแห้งแล้ววะ
นัดดอก
ว่าน่าอยากอยากกระบอกเด้อมันมีแผนบ่เนาะ
เอ้าข้อยก็ดีใจเนาะเจ้าซื้อ เลิกฟ้ามาให้ข้อยเนาะ
โอ้ก็ธรรมดาเนาะพัก มันก็ต้องบำรุงเจ้าของนำแน่นั่นล่ะ อันให้ถามเนี่ย อันเฮาอยู่นำกันมาหลายปีแล้วนี่นั่นเจ้าฮักข่อยอยู่บ่
อิหยังค่ะ เฮ้ยเจ้าก็ถามเนาะเฒ่าอันนี้แหม
อ่า
บ่ฮักข้อยก็สิอยู่นำเจ้าปานนี้บ่เฒ่าอันนี้ก็เลยเนาะ
พุ่นน่ะ
เออก็แม่นตัว
โอ้ย แต่ละตัวเนาะ ให้ยามใดนี่เฮ็ดกูสู้กูสู้อยู่ ขึ้นไปขึ้นมาก็ แต่ละตัวเว้ย โอ้คนนี่เนาะ
<laughs> ก็ฮักตัวเนาะผัวกับของเนาะ
อีหลีเนี่ย
อีหลีแหละเนาะ
บ่เครียดจักเทื่อตัวบ่
บ่บ่ข้อยก็ด่าเจ้าจมให้เจ้าซุมื้อหั่นล่ะข้อยก็ฮักเจ้าล่ะข้อยจั่งบอก
ว่าซั่นเถาะ
เออ กินตำบักหุ่งซะจวดเนาะมื้อนี้เนาะ
ข่อยมีแนวสิถามเจ้าให้ข่อยถามแหน่ข่อยสงสัยมาโดนล่ะ
แม่นหยังล่ะเฒ่า
ยามมาผิดกันยามใดนั่นเจ้าคือเข้าแต่ห้องน้ำบ่ เจ้าไปลี้ไห้บ่
ก็บ่ล่ะเนาะ
หรือไปอาบน้ำบ่อาบน้ำมันเย็นๆกันมาจังย่างออกมาก็จังเศร้าสูนหมดว่า
ข้อยบ่ได้ไปอาบน้ำ
เนาะแล้วเขาเฮ็ดอิหยังซั่นน่ะ
ข้อยเข้าไปขัดห้องน้ำ
เอ้า มันสิเกี่ยวหยังกัน ไปคัดห้องน้ำมันมันแก้ได้ซั่นบ่มันเฮ็ดให้เจ้าเศร้าสูนได้ซั่นบ่
เอ้า ข้อยก็เอาแปรงสีฟันเจ้าไปขัดห้องน้ำเนาะเฒ่าอันนี้
โอ้เว้ย เอาแปรงสีฟันกูไปขัดห้องน้ำ
เออ
เฮ้ย
ขัดฮอดส้วมพู้นแหล้ว
ขัดฮอดส้วม
เออ
อืมนี่แสดงว่าแปรงสีฟันที่ข่อยใส่อยู่ซุมื้อซุมื้อนั่น
ผ่านการขัดส้วมเรียบร้อย
สปอแปรงสีฟันข่อยมันคือบานไว้แท้วะซื้อมาใหม่ๆดู
ก็จั่งซั้นตั่วมันจั่งเซาสูนเนาะ
นี่ปากกลัวหนึ่ง ตั้งแต่เอาแปรงสีฟันกูไปขัดห้องน้ำ นี่มันสำคัญเหรอวะ
แก้แค้นเนาะ เฮ็ดให้สูน
อืม มันกล้าเฮ็ดวะ
เป็นหยัง มีปัญหาหยัง
ปาด
เอาอีกอยู่บ่ สิกินบ่ตำบักหุ่งนี่
พลาดแล้วกู ขึ้นไปจังไหนวะเอาแปรงสีฟันกูไปขัดของน้ำ
ตาโดนแล้ว เฮ็ดให้สูน
นี่ ตำบักหุ่งนี่บ่ต้องแซ่บบ่แดกเด้เนาะ เข้ากันมากเลย
สิใส่อิหยัง
เฮ้ย
ยามสูนมา ก็บ่มีหม้องระบายเนาะ ย่างเข้าห้องน้ำแหล้ว ขัดเอาขัดเอาโลดแหล้ว เอาอีกอยู่บ่ ข้องใจอิหยัง